We've conquered all of Europe. We're never gonna stop. From Paris down to Turkey, we've won the fucking lot. But
สวัสดีครับพบกับเฮียฮอตในวิเคราะห์ราคาฟุตบอลนะครับ วันนี้ก็วันศุกร์ที่ 4 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะ วันหยุดสงกรานต์นะ ก็ก่อนอื่นนะครับ ใครที่อยากเข้ากลุ่ม VIP ที่แจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืน ถ้ามีบอลแข่งนะครับ กดลิงก์ด้านล่างก็มาสมัครได้เลยนะครับ สมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะ สมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับ พร้อมเข้ากลุ่ม VIP ที่แจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนนะครับ มาครับ มาเข้าเรื่องนะครับ คืนนี้เราจะอยู่ที่บอลยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับ ก็ ช่วงนี้เป็น ช่วงของบอลทีมชาตินะครับ คืนนี้เราจะอยู่ที่บอลคู่เนเธอร์แลนด์กับโปแลนด์นะครับ ต้องบอกว่าคู่นี้นะครับ ดูจากอันดับ ตารางนะครับ อันดับตารางของทีมชาตินะครับ ก็เนเธอร์แลนด์นะครับอยู่อันดับที่ 14 ของโลกนะครับ ส่วนโปแลนด์อยู่อันดับที่ 19 ของโลก ก็ถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่ทั้งคู่นะครับ เวลา 01:15 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสถิติคู่นี้กันนะ นี่ครับ คืนนี้นะครับ 5 เกมล่าสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับ เคยเจอกันแค่ครั้งเดียวนะครับโปแลนด์นะครับก็แพ้ไป1-2 นะครับ เนเธอร์แลนด์จะสามารถเอาชนะได้นะครับ เมื่อปี 2016 นะครับ เมื่อ 4 ปีที่แล้วนะ ก็คู่นี้นะครับยิงกันไปถึง 3 ลูกนะครับ สูงแรกก็แตก สูงเต็มเกมก็แตกนะครับ คู่นี้เจอกันนะ แล้วเรามาดูสถิติของเจ้าบ้านอย่างเนเธอร์แลนด์กันก่อนนะครับ คืนนี้นะ เกมล่าสุดของเนเธอร์แลนด์นะครับ ชนะเอสโตเนียไปได้5-0 นะครับ 5 เกมล่าสุดนะ เนเธอร์แลนด์นะครับชนะ 4 นะครับ แพ้ 1 นะครับ ไปแพ้เยอรมันเมื่อปีที่แล้วนะครับ เมื่อปี 2019 นะ ในบอลยุโรปนะครับ ในบอลยุโรปนะ แล้วก็สกอร์สูงแรกของเนเธอร์แลนด์นะครับ 4 จาก 5 เกมล่าสุดนะครับ แตกนะครับ แล้วก็สกอร์สูงในเกม 4 จาก 5 เกมล่าสุดก็แตกเหมือนกันนะ สังเกตดูดีนี่ครับ เนเธอร์แลนด์นะครับ ยิงเยอะนะครับ ยิง5-0 3-1 นะครับ 3-2 นะครับ ต้องบอกว่าเนเธอร์แลนด์นะครับ ยิงเยอะจริงๆนะครับ เป็นทีมที่ยิงเยอะมากนะ ในช่วงนี้นะครับ มีกองหลังนะครับ แล้วก็กองกลาง แล้วก็กองหน้าอย่างเดปายด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าท็อปฟอร์มจริงๆครับสำหรับเนเธอร์แลนด์นะ เดี๋ยวเราไปดู5 เกมล่าสุดของโปแลนด์กันนะครับ โปแลนด์5 เกมล่าสุดนะครับ ชนะ 4 นะครับ เสมอ 1 ไม่แพ้ใครเลยนะครับ สถิติดูดีกว่าเนเธอร์แลนด์ด้วยซ้ำนะครับ ก็ต้องบอกว่าโปแลนด์นะครับ มีซูเปอร์สตาร์อยู่หลายคนเหมือนกันนะครับ ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับสำหรับโปแลนด์นะ ส่วนสกอร์สูงแรกของโปแลนด์นะครับ 3 จาก 5 เกมล่าสุดบินแตกนะครับ 3 จาก 5 เกมล่าสุดบินแตกนะครับ ส่วนสกอร์สูงในเกมนะครับ ก็แตกไป 3 จาก 5 เกมล่าสุดเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาดูสกอร์ที่โปแลนด์ชอบยิงนะครับ3-2 2-1 นะครับ 2-0 นะ ก็เฉลี่ยแล้วนะครับ โปแลนด์จะยิงประมาณ 2 ประตูต่อเกมนะครับ 2 ประตูต่อเกมนะ เพราะฉะนั้นนะครับโปแลนด์ก็ยิงเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูราคาที่เปิดมาคืนนี้นะครับ จะเปิดมายังไงนะ เฮียก็ยังไม่เห็นนะครับ ราคาที่เปิดมาคืนนี้นะครับ นี่ครับราคาที่เปิดมาคืนนี้โอ้โหต่อเยอะมากครับเนเธอร์แลนด์นะครับต่อไปลูกควบลูกครึ่งนะครับน้ำเต็มเลยนะครับน้ำเต็มเลยครับ 1.00 เลยครับก็บอกว่าเสี่ยงพอสมควรนะครับต่อเยอะขนาดนี้นะครับสำหรับโปแลนด์นะแล้วก็มีราคา1ลูกแล้วก็มีราคา1ลูกครึ่งแล้วก็มีราคาครึ่งควบลูกนะครับ ต้องบอกว่ากดยากมากนะครับ กดยากมากนะครับ ก็ถ้าประเมินจากราคานี้นะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นของเนเธอร์แลนด์นะก็ค่อนข้างจะมีชัยไปได้นะครับค่อนข้างจะแน่ใจว่าเนเธอร์แลนด์ชนะนะครับแต่ว่ามันต่อเยอะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เฮียขอกดฝั่งโปแลนด์นะครับคืนนี้นะเพราะว่ามันต่อเยอะเกินไปนะครับแต่ถ้าเป็นราคาครึ่งควบลูกนะครับรอให้น้ำเยอะกว่านี้นะถ้าเป็นราคาครึ่งควบลูกที่น้ำเยอะกว่านี้ครับเฮียจะขออยู่ฝั่งเนเธอร์แลนด์นะครับแต่ว่าเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับเฮียจะขอฝั่งโปแลนด์นะ แล้วก็ไปสักราคา2ราคาสกอร์สูงเต็มเกมนะครับสกอร์สูงเต็มเกมเปิดมาที่2ลูกครึ่งนะครับน้ำ87นะครับก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะ เพราะฉะนั้นนะครับสกอร์สูงเต็มเกมเฮียขอไปฝั่งสกอร์สูงนะครับส่วนสกอร์สูงแรกนะเปิดมาที่1ลูกแล้วก็ครึ่งควบลูกนะครับกดได้เลยนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับสกอร์นี้กดได้เลยนะสรุปนะครับคืนนี้นะ บอลเต็งนะครับถ้าเป็นราคาลูกควบลูกครึ่งนะเฮียขออยู่ฝั่งโปแลนด์นะครับแต่ถ้าเป็นราคาครึ่งควบลูกนะเฮียขออยู่ฝั่งเนเธอร์แลนด์นะครับ แล้วก็สกอร์สูงเต็มเกมนะครับ2ลูกครึ่งกดได้เลยนะครับแล้วก็ สูงแรกนะครับครึ่งควบลูกแล้วก็1ลูกก็กดได้เลยนะครับ ใครที่อยากเข้ากลุ่ม VIP ของเฮียนะครับเฮียแจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนนะครับถ้ามีบอลแข่งนะกดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะครับสมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับสมัครฟรีนะครับแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับขอบคุณครับ